ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอเอาได้ยังไงผีล่าเนเวสกลางเด็กเทพเหยี่ยวซัมเมอร์ในช่วงหน้าหนาว โดยการนี้แฟนๆผีคงจะตื่นเต้นไม่ใช่น้อยนะฮะ เมื่อทางสโมสรแมนเชสเตอร์นั้นยังมุ่งมั่นกับการล่าผู้เล่นตำแหน่งกองกลางเบอร์ แปด เมื่อตกเป็นข่าวกับทางชูเอาเนเวสเด็กมหัศจรรย์วัย สิบแปด ปี ค่ายเบนฟิก้า ซึ่งถูกต้องตั้งฉายาให้เป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ในช่วงตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่โดยการรายงานจากทางสกายสปอร์ตดอยช์รันบอกว่าแมนยูนั้นเริ่มทาบทามดีกรีทีมชาติโปรตุเกสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว หลังนักเตะนั้นแจ้งเกิดกับทางเอสตาดิโอดารุยตั้งแต่ซีซั่นก่อนลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สามสิบเอ็ด เกมชุดใหญ่ทำไปหนึ่งประตูในครั้งนี้ โดยมุมมองของทางเหยี่ยวลิสบอนนั้นยังไม่อยากจะรีบขายแข้งลูกหม้อออกไป ต้องการขายบ่มเพาะฝีเท้าให้สุกงอม อย่างน้อยอีกสักหนึ่งซีซั่น ต่อให้ผลงานแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสาม ด่วนตกรอบแบ่งกลุ่ม ก็ไม่จะพิจารณาปล่อยช่วงตลาดหน้าหนาวอย่างแน่นอน กรณีรอจนซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ คู่แข่งแย่งซื้อแมนยู คือเชลซี ที่มียุทธศาสตร์นะฮะลงทุกระยะในระยะยาวเกี่ยวกับผู้เล่นอายุน้อย ทั้งมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับเบนฟิก้าตั้งแต่ซื้อเอนโชมา หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านปอนด์ต้นปีที่ผ่านมาในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ก็ถือว่างานนี้แมนยูเริ่มเคลื่อนไหวกันอีกครั้งครับ เรามาดูข่าวจอมานกันครับ เอาได้ยังไงงานนี้แบ็กซ้ายเขียมเลยนะ ผีเล็งดิมาโก้พันบรูโง โดยการที่ทางสโมสรแมนยูนะฮะตกเป็นข่าวแสดงความสนใจในตัวของเฟเดริโก จิมาโก้นะฮะแบ็กซ้ายอินเตอร์มิลานในช่วงตลาดมกราคม สองพันยี่สิบสี่ เพื่อจะแก้ปัญหาที่เรื้อรังอยู่นาน โดยการรายงานจากทางกันโชแมคคาโต้ ดอท ไอ ที บอกว่าผู้จัดการทีมเอริกเชนฮากกำลังขาดแคลนแบ็กซ้ายเมื่อทั้งทางลุคชอ และก็ไทเรลมาเลเซียสมบัติตัวเองล้วนแล้วบาดเจ็บในครั้งนี้ขณะที่แข้งยืมจากทางสเปอร์นะครับเซอร์คิโอ เลกิลอนไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอ่อนฟิตเช่นเดียวกัน สามารถใช้เงื่อนไขในการปล่อยทิ้งในตลาดหน้าหนาวไปหา choice อื่นเลือกในครั้งนี้ก็เป็นได้ กระทั่งปิงวิงแบ็กวัยเบญจเพสซึ่งโดดเด่นด้านช่วยเกมรุกในฤดูกาลนี้เตะไปแล้วทั้งสิ้น เก้า นัดทุกรายการ แก่งูใหญ่ทำไปแล้ว หนึ่ง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ส่วนนามทีมชาติอิตาลีเพิ่งจะลงสนามฐานะตัวสำรองยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกแพ้อังกฤษ หนึ่งต่อสาม นัดเมื่อวานนี้ โดยสัญญาของจิมาโก้ยังเหลือถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ดังนั้นงูใหญ่นะฮะกุมความได้เปรียบเพื่อจะต่อรองราคาเปิดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโร หรือราวประมาณ สี่สิบสามจุดสี่ ล้านปอนด์ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันครับเอาได้ยังไงผีช่างใจจะขายหรือไม่ขายดีไปยิสตรีไปยังบีอาร์อันตลาดมกราคมนี้ โดยทางเซอร์จิมแรดคลิฟว่าที่ผู้มีอำนาจบริหารสูงสุดของสโมสรแมนยูจ่อต้องการทำการตัดสินใจสำคัญในช่วงตลาดมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ กรณีที่บียาร์เรอัลแห่งลาลิกาสเปน ตัดสินใจคว้าตัวปีกหนุ่มฟาคุนโดเปยิสตรี โดยการบริงานจากทางโกดิจิตอลนะฮะบอกว่าทางแรดคลิฟซึ่งตกลงเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นสโมสรแมนยูมีมูลค่าถึง หนึ่งจุดสาม พันล้านปอนด์และจะเข้ารับการโหวตผ่านความเห็นชอบโดยทางบอร์ดบริหารในช่วงเดิมในวันพฤหัสบดีนี้หากผ่านมตินักธุรกิจชาวสหราชอาณาจักรนะฮะยังจะได้ความไว้วางใจให้กับเคลื่อนองค์กรเต็มรูปแบบแทนที่ตระกูลเกลเซอร์ที่จะตีตัวออกไปคงจะเหลือไว้เพียงแค่สถานะผู้ถือหุ้นสูงสุดในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นโดยงานแรกที่ทางอาณาจักรปิโตรเคมีทรงยังคงมีอิทธิพลจะฟันธงก็คืออนาคตของเปยิสตรีเมื่อถูกวางเป็นตัวแทนเจเรมี่ปิโนของทางเรือดำน้ำสีเหลืองสำหรับทางฟาคุนโดย้ายมาเป็นสมบัติของแมนยูเมื่อปี สองพันยี่สิบ ผลงานฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว หก นัดในทุกรายการ ระหว่างสัปดาห์ทีมชาติพลังเพิ่งจะลงตัวจริงช่วยอุรุกวัย เอาชนะบราซิลไปได้ สองต่อศูนย์ เกมเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี้เองครับแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ส่องห้าแข้งดิชที่ทางเซอร์จิมสามารถจะเซ็นร่วมทีมแมนยูหากว่าซื้อหุ้นสำเร็จในครั้งนี้ โดยงานนี้นะฮะห้านักเตะจากทางนิชที่ทางเซอร์จิมแรดคลิฟสามารถจะเซ็นสัญญาเข้าสู่แมนเชสเตอร์หากว่าข้อตกลงในการซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำเร็จในครั้งนี้ จากกรณีของทางเซอร์จิมแรดคลิฟเตรียมเงินจะจ่ายประมาณราว หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านปอนด์เพื่อจะซื้อหุ้นจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแมนเชสเตอร์โดยเชื่อกันว่านี่คือก้าวแรกของการเทคโอเวอร์สโมสรจากทางตระกูลเกลเซอร์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตและหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญการทำข้อตกลงในครั้งนี้ก็คือกลุ่มของเซอร์จิมและก็อีนีออชจะเข้ามาดูแลการตัดสินใจการดูแลงานด้านฟุตบอลทั้งระบบนะฮะของทางสโมสรเพื่อหวังจะให้แมนยูนั้นหวนคืนสู่ความยิ่งใหญ่กันอีกครั้งส่วนเรื่องของธุรกิจหรือว่าส่วนอื่นๆยกให้ตระกูลเกลเซอร์ดูแลไปเหมือนเดิม มีการรายงานนะว่าเซอร์จิมตกลงข้อเสนอเพื่อจะซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตระกูลเกลเซอร์ดังนั้นมาติดตามกันต่อไปว่า ห้า นักเตะที่เขาจะเซ็นสัญญาเข้าสู่โอลด์แทฟฟอร์ดมีใครกันบ้างหากข้อตกลงนี้ผ่านเงื่อนไขจริงๆโดยข้อมูลทาง The Atlantic คณะกรรมการรวมแล้ว สิบสอง คนจะลงคะแนนให้ในช่วงปลายสัปดาห์นี้ว่าทางเซอร์จิมจะสามารถบรรลุข้อตกลงของเขาที่มีมูลค่าระหว่าง หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า พันล้านปอนด์เพื่อเข้ารับตำแหน่งที่แมนยูได้หรือไม่โดยทางเซอร์จิมและก็อีนีออสมีส่วนร่วมในสโมสรฟุตบอลอื่นๆเป็นเจ้าของโลซานสปอร์ตในสวิตเซอร์แลนด์และก็นิชจากฝรั่งเศสโดยจากการรายงานจากทาง The Telegraph มหาเศรษฐีชาวอังกฤษก็ได้เจรจาเงื่อนไขข้อตกลงกับแมนยู ซึ่งจะเข้ามาควบคุมการดำเนินการฟุตบอลที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ส่วนนักเตะ ห้า คนที่สามารถจะเซ็นสัญญาจากทางนิช ซึ่งปัจจุบันนั้นทำผลงานไม่แพ้ใครในลีกเอิง หลังจากที่ผ่านไป แปด เกมในรายการนี้ และก็อยู่ในอันดับที่สอง ตามหลังโมนาโกจ่าฝูงเพียงแค่แต้มเดียว ได้แก่เคฟเฟนทูราม กองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส ชองแครโตดิโบ เซนเตอร์แบ็ก ยูเซฟ อาธาน แบ็กขวาทีมชาติแอลจีเรีย ที่เล่นปีกได้ เชเรม รัฟฟี่ กองหน้าไนจีเรีย ส่วนคนสุดท้ายก็จะเป็นดันเต้กองหลังจอมเก๋าในวัย สามสิบเก้า ปี กรณีนี้มีความเป็นไปได้นั้นแมนยูจะต้องขายแม็กไกวร์ช่วงเดือนมกราคม และไม่มีเวลาหรือว่าเงินทุนในการทุ่มซื้อนักเตะมากมายนัก ซึ่งข้อตกลงระยะสั้นสำหรับนักเตะบราซิลรายนี้อาจจะเป็นทางเลือกอีกครั้ง ในครั้งนี้อนาคตก็เป็นได้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ใครก็ได้นะ เวลานี้ขอแค่มาทำให้แมนยูนั้นดีขึ้นกว่าเดิมก็พอ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงตำนานแข้งผีตำหนิแมนยูปล่อย เด เคอา พ้นทีมแบบไม่มีรสนิยมเลยนะ โดยงานนี้นะผมทางด้านของทางแอนดี้โคนะฮะตำนานของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นออกโรงตำหนิอดีตโกสำหรับทางการปฏิบัติการของสโมสรต่อดาบิด เด เคอา ที่ต้องการออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัว อย่างที่ทราบกันดีนะว่า เด เคอา เพิ่งจะหมดสัญญากับทัพปีศาจแดงไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวออกมาว่าทั้งสองฝ่ายต่างก็บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่กันออกไปแล้ว แม้ว่านั่นคือการลดค่าเหนื่อยของมือกาวชาวสเปนก็ตามทีก่อนที่สุดท้ายแล้วแมนยูจะยกเลิกสัญญาดังกล่าว พร้อมกับปิดฉากการเฝ้าเสาในโรงละครแห่งความฝันของ เด เคอา ไว้อยู่ที่ สิบสอง ปี และภายหลังเอริกเทนฮากเจ้านายใหญ่ของทีมก็ได้คว้าตัวอังเดรโอนาน่ามาเฝ้าเสาแทน แต่ก็ยังไม่สามารถจะทำผลงานได้ดีมากมายสักเท่าไหร่นัก ล่าสุดทางโคฐานะอดีตผู้เล่นของแมนยูได้กล่าวกับทางเบทแฟร์นะฮะว่าทางในกรณีของ เด เคอา นักเตะทุกคนล้วนแล้วสร้างความผิดพลาด ซึ่งเขาเป็นคนที่ทำผลงานได้อย่างน่าเหลือเชื่อให้กับทางแมนยูมาโดยตลอดนะ โดยแนวทางที่สโมสรปล่อยตัวเขาในช่วงซัมเมอร์มันค่อนข้างที่จะไร้รสนิยม และผมเชื่อได้เลยว่าเขาควรจะได้รับความเคารพมากกว่านี้ แต่นั่นแหละครับ ฟุตบอลสมัยนี้ก็เป็นแบบนี้ คุณไม่ได้รับการปลอบใจอะไรมากมายนัก ซึ่งเมื่อคุณ move on ออกไป ดูเหมือนว่าทุกคนจะพูดถึงความผิดพลาดของคุณมากกว่าเรื่องดีๆซะอีก ที่คุณเคยทำไว้กับสโมสรซะอีกในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึงนะผมดาบิด เด เคอา นะฮะที่โดนปล่อยออกจากสโมสรไปแบบเหมือนกับว่าไม่มีความหมายอะไรเลย ทางเอ็ดดี้โคก็บอกว่ามันไม่สมเหตุสมผลและไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ